แมท ภีรนีย์รีโพสต์ว่าที่เจ้าบ่าวสะดุดคำพูดแฟนแปลกๆอะแก หวานต่อเนื่องสุดๆสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์กับว่าที่เจ้าบ่าวเฟมภีมเดชศิวพรพิทักษ์หลังฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามของประเทศนอร์เวย์และครอบครัวร่วมแสดงความยินดีกันอย่างชื่นมื่นรวมไปถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงค่ะซึ่งล่าสุดนั้นแมทและเฟมว่าที่เจ้าบ่าวได้เหินฟ้าพักผ่อนเช็คอินทะเลมาลดีฟมีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอีกแล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แมทนั้นใส่ทูพีซกำลังเดินลงทะเลพร้อมกับเสียงแซวของฝ่ายชายที่ตะโกนว่าลาก่อนและคลิปดังกล่าวเฟมได้ลงไว้ใน ไอ จี Story และแมทก็ได้แชร์ลงใน ไอ จี Story ของตัวเองพร้อมกับแซวกลับไปว่าลาก่อนมันดูแปลกๆกะแกเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและหวานมากค่ะจนแฟนคลับนั้นอยากวาร์ปไปเห็นงานแต่งเร็วๆแล้วค่ะ